ห้าแยก Variety วันนี้ปาตะลุยกาดสวนภิรมย์ธาร กาดนัดยามเย็นสุดชิค นั่งชมบรรยากาศแม่น้ำวัง เดินเล่นชิวๆฟินกับของกิน ชิมช็อปชิวฟินเวอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมกับป้าทุกคนมาอยู่กันที่กาดนัดสุดชิวบรรยากาศดีใจกลางเมืองลำปาง กาดนัดสวนภิรมย์ธารนะครับที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมของกินและกสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมายเลย ด้านในจะมีสินค้าและก็อาหารอย่างน่ากินพ่อง ตามผมมาเลยครับ เส้นทางแม่แอวกาดสวนภิรมย์ธารก็เดินทางสะดวกครับ สามารถขับรถลงตังข้างสะพานพัฒนาภาคเหนือ เลี้ยวซ้ายขับเลาะมาตามตังเลียบแม่น้ำวัง ตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกาดอยู่ตังขวามือ มีตีจอดรถอำนวยความสะดวก กล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน เดินเข้ามาในกาดก็จะเจอร้านอาหารมากมาย มีตีนั่งบริการให้กับผู้ที่มาแอวกาด ได้นั่งทานอาหาร ฟังเพลง ชมการแสดงพร้อมสัมผัสบรรยากาศชิลๆของแม่น้ำวังในยามแลงครับ มาครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชอบกันที่กาสวนภิรมย์ธารครับ นี่แบงม่วงแบงเนี่ยนะครับซื้ออย่างได้พองไปพอกันเลยครับ ร้านแรกนะครับเป็นร้านโรตีครับผมเมนูโรตีราคาเป็นกันเองมากเลยครับผมเริ่มตีสิบบาทครับสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ โรตีมีโรตีกรอบก็ครับ
ค่ะมีค่ะโรตีกรอบจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อืมน่ากินมากเลย โรตีกรอบครับผมกล่องละต่อใดครับแม่
ยี่สิบบาทค่ะ
กล่องละสามบาทครับผมสามบาทครับทีนี้นะครับก็มีหลากหลายเมนูเลยนะครับธรรมดาก็เริ่มที่สิบบาทครับผมใส่ไข่ขึ้นมากับอยู่ที่สามบาทนะครับมีฮือเหลือกซื้อหลากหลายเมนูเลยไผที่เป็น สายโรตีเนาะสายโรตีมาที่นี่ได้เลยนะครับกาดนัดสวนภิรมย์ธารของเรา นี่นะครับก็มีอาหารหลากหลายเลยนะครับ เนื้อปิ้งก็มีเนาะเนื้อย่างก็มีสวัสดีครับนี่นะครับคอหมูย่างเนาะคอหมูย่างไม่ละหกบาทเอาอันนี้ห้าไม้ครับผม มาพอใกล้ๆเลยครับผมมาพอใกล้ๆเลย น่ากินขนาด ได้เนื้อมาแล้วนะครับผมตังแมก้าเนี่ยก็คือตักน้ำจิ้มใส่เองเลยนะครับมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสามรสนะครับเลือกตักใส่เองตามใจชอบเลย นี่ครับได้แล้วครับขอบคุณครับ ได้ตังทอนแล้วเหลืออีกเยอะเลยกินอะไรดี อากาศร้อนๆจะอินนะครับก็ต้องหาอย่างคล้ายฮ้อนกันสักหน่อยละนี่ครับผมสเลอปีชาไทยไปสึกเลยครับ สวัสดีครับผม อ่าซาลาปีชาไทยขายจะได้นะครับแม่
ยี่สิบสามห้าจ้ะ
อืมยี่สิบสามห้านะครับ เอาอย่างดีสามห้าดีกว่า <laughs> เอาสามห้าครับผม อืมน่ากินขนาดเลยฮ้อนๆจะอีเนี่ยต้องคล้ายฮ้อนด้วยซาลาปีครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับฮ้อนๆจะอีจิ้มเลยครับ ดูดบ่ขึ้น อืมชื่นใจครับชื่นใจ อากาศร้อนๆจะอีสเลอปีได้เลยครับ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับแปดสิบบาทเอานี่ถุงหนึ่งครับ อืมครับ ครับผมขอบคุณครับ ได้ถั่วลูกไก่มาแหมถุงหนึ่งครับ ผมเอาไว้กินเล่น สวัสดีครับแม่ก้าคนงามของเรานะครับ นี่นะครับกับเป็นขนมขนมญี่ปุ่นนะครับครัวซองญี่ปุ่นไหมก็แม่ก้า
ใช่ค่ะ เป็นครัวซอง เป็นแป้งครัวเป็นไทยากิแป้งครัวซองค่ะ
อืมดูแล้วมีหลากหลายไส้มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีมีทั้งหมด ห้า ไส้นะคะ มีถั่วแดง มีเผือก มีครีมนมสดนะคะ ที่ร้านกวนเองเลยค่ะ แล้วก็มีแฮมชีส แล้วก็นูเทลล่าค่ะ เริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาทค่ะ
อืมน่ากินมากเลยนะครับอันผมเอานูเทลล่าสองครับผม
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็เริ่มค่ำมืดแล้วนะครับ ด้านหลังของเขานี่ก็จะเป็นการแสดงของชมรมแดนในจังหวัดลำปางของเขานะครับ ก็จะมีหมุนเวียนกันมาแสดงกันในทุกๆ ทุกๆวันจันทร์อังคารนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มไลน์แดนของแม่บ้านของเขาเองนะครับ สามารถเข้ามาดูการแสดงกันได้เลยครับ
บ้ากันวันเบิดบ้า จริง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 ขอเพลงยังก็ได้ จริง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 
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เมื่อกี้เราก็ได้หันลวดลายของแม่แม่ไปเนาะเต้นกันมันขนาดเลย มีความรู้สึกจะไรบ้างครับตีกาดสวนภิรมย์ธารของเขาเนี่ยเปิดพื้นที่ให้กับทุกเพศทุกวัยเนี่ยได้มาแสดงความสามารถกันที่นี่ครับ
เจ้า ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเจ้าที่ว่าภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกว่า ในกลุ่มเขาเนี่ยมีการออกกำลังกายเนาะก่อนที่จะมาออกกำลังกายเขาก็ได้มีความสามัคคีซักซ้อมกันมาเราจะแล้วกาดภิรมย์ธารเนี่ยเป็นตลาดหนึ่งเปิดใหม่เราจะมีการสนับสนุนในการทำอาชีพการค้าขายแล้วก็เปิดโอกาสให้กับหมู่เฮาเนี่ยเจ้าได้มาแสดงความสามารถนะเจ้าเป็นการออกกำลังกายเป็นการเต้นบาสโลบเจ้าแล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยที่มาเนี่ยส่วนมากอ่ะเปิ่นก็จะได้ความสุขเจ้าได้ได้การ
ครับ ครับ
กินอาหารเราจะได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชนทุกชุมชนตัวเจ้า
อืม ครับผม อันนี้แม่มาจากชุมชนไหนกันครับนี่
ชุมชนเทศบาลสี่เจ้า
อ๋อมา มาแสดงทุกอาทิตย์ก็ครับ หรือว่าหมุนเวียนกันมา
หมุนเวียนกันมาเจ้า
เมื่อกี้นี่ก็คือแบบว่าเต้นเกินอายุกันไปเลยนะครับ ก็คือแบบว่ามันขนาดเลยครับม่วนขนาดเลย entertain คนดูคือกับพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางตีมาช้อปปิ้งกันที่เนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ได้อย่างดีเลยครับ
เจ้า
วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ตอนนี้เราก็โดนมาแหมโซนแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นของกินเหมือนกันครับผม มีอย่างน่ากินพ่องตัวมาเลยครับ ครับ นี่ไส้กรอกกำลังมา ตัวนี้ก็เป็นร้านเกี๊ยวหมูจัมโบ้นะครับผม เกี๊ยวน่ากินมากๆเลยครับ ชิ้นละสิบบาทเองนะครับผม เอาสักห้าชิ้น ได้แล้วครับ นี่ครับน้อง ต่อได้ครับแมก้าห้าสิบบาทครับ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วนะครับ เกี๊ยว ข้าวซอยน่ากินขนาดเลย เอาข้าวซอยหนึ่งถ้วยครับ
ค่ะ เอาเป็นไก่หรือ
เอาเป็ดข้าวซอยไก่ครับผม ข้าวซอยต่อได้ครับผมห้าสิบบาทครับ ได้แล้วครับผมข้าวซอยน่ากินขนาดเลยครับผมนี่ข้าวซอยไก่นะครับน้ำข้นขนาดเลยห้าสิบบาทเองครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ ทุกวันจันทร์อังคาร สวัสดีครับ เอาน้ำลำไยสองแก้วครับผม ขอบคุณครับ โห น่ากินขนาดเลย ซุ่มแก้วเลยครับผม ต่อได้ครับผม เจ็ดสิบบาท ครับผมขอบคุณครับ ไปไปกันเลยครับ มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมมีแฮมเบอร์เกอร์ให้เลือกซื้อตัวนะครับใครที่สายแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็มาอุดหนุนกันได้เลยครับ ตอนนี้ก็ได้ของกินมานะครับ เต็มไม้เต็มมือเลย เราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าครับ ที่นี่เปิ่นมีที่นั่งกินด้วยนะ ไป เราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับประธานกาดนัดสวนภิรมย์ธารนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมประกิตจันเกษรนะครับ เป็นประธานคณะกรรมการกาดสวนภิรมย์ธาร ซึ่งบริหารงานโดยชุมชนบ้านดงชัย หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม
ครับผมก็อย่างที่เฮาฮู้กันนะครับว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเทศบาลนครลำปางของเฮาก็ได้จัดโครงการกาดนัดสวนภิรมย์ธารเพื่อเป็นตลาดต้นแบบให้กับชุมชนนะครับและตอนนี้เฮาก็เห็นได้ว่าทางชุมชนบ้านดงชัยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเปิ้นก็ได้เข้ามาบริหารอย่างเต็มรูปแบบและก็มีเสียงตอบรับจากพ่อค้าแม่ค้าและก็ประชาชนเป็นอย่างดีเลยอยากจะถามคุณประกิตครับว่ามีความรู้สึกจะไดฮ้องนะครับ
ก็มีความรู้สึกยินดีมากครับที่ทางแล้วก็ขอขอบคุณที่ทางเทศบาลนครลำปางเนาะเห็นโอกาสแล้วก็เปิดกิจกรรมตลาดนี้ขึ้นมาให้คนในชุมชนร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ มีความสามัคคีซึ่งตัวชุมชนเนี่ยทั้งบ้านดงชัย หนึ่ง สอง สาม สี่นะก็ส่งส่งตัวแทนมาช่วยกันทำกิจกรรมนี้ครับ
ครับผมอยากจะถามในเรื่องเมื่อกี้เห็นถึงอะไรก็มีกิจกรรมแจกคูปองอะไรอย่างนะครับแบบรายละเอียดเป็นจะไดพ้องครับ
อ๋อจะมีแจกคูปองครับถ้าผู้มาเที่ยวชมกาดสวนภิรมย์ธารนะครับ มาเช็คอินเพจเพจ
อืม
Facebook นะครับ กาดสวนภิรมย์ธารนะครับ จะได้รับคูปองส่วนลดค่าอาหารนะครับ จากทางกาดครับผม
อืมถือว่าเป็น
เช็คอินถูกใจใช่
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะครับผม
ครับ
ในส่วนของการแจกคูปองเนี่ยเราจัดกันถึงเมื่อใดครับ
ก็จะมีจัดกันตลอดเลยครับมีเรื่อยๆเลยครับ
อืมจัดจะตลอด
รับคูปองก็จะรับคูปองที่หลังเวทีครับผมรับคูปองที่หลังเวทีเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นช่วยกันเป็นการโปรโมททางกาดอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่าเพจเพจ Facebook ที่ของกาดสวนภิรมย์ธารเนี่ยเพิ่งเปิด
ครับ
ได้ไม่นาน ตอนนี้ก็จะได้มีคนถูกใจก็พันกว่าคนครับพันห้าร้อยกว่าคนละ
อืม ครับ เราจะหันได้ว่าการณสวนภิรมย์ธารเนี่ยคนมาแอ่วกันคึกคักเลยแต่ขยะเนี่ยแทบบ่มีเลยครับแต่เราจะมีขยะกันเป็นจุดๆในช่วงของการที่เสร็จจากการจัดตลาดแล้วอะครับเรามีการจัดการขยะกันจะใดครับ
ครับ ก็จะมีคณะทำงานนะครับ รวบรวมนะครับ ขยะมารวมกันนะครับ เราก็แยกขยะว่าขยะพวกแก้วพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับขวดน้ำอย่างเงี้ยครับ สามารถเอาไปรีไซเคิลได้เราก็แยกออกมา
อื
มารวมกันแล้วเพื่อเอาไปขายแล้วก็สินค้าพวกเปียกพวกอะไรเราก็ เก็บไว้อีกถุงหนึ่งแล้วก็วางไว้ข้างนอกแล้วก็ในส่วนของ เช้าวันถัดไปก็ทางเทศบาลเขาก็จะมาเก็บทุกวันครับ
ครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการจัดการขยะที่ดีเลยนะครับอ่าเพื่อให้การนัดสวนภิรมย์ธารเนี่ยสะอาดน่ามาแอ่วกันมากขึ้นครับ
อ่ะ
ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของปอก้าแมก้าที่สนใจอยากจะนำสินค้าและกับผลิตภัณฑ์ชุมชนมาวางจำหน่ายนะครับที่กาดนัดสวนภิรมย์ธารเนี่ย
ครับ ครับ
มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกปอก้าแมก้าจะใดพ้องครับ
หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางกาดสวนภิรมย์ธารนะครับก็จะคัดเลือก ร้านค้าหนึ่งก็คือร้านค้าร้านอาหารหรือ ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ
อืม
โดยปัจจุบันเนี่ยมีสี่สิบกว่าร้านค้าซึ่ง แต่ละร้านค้าไม่มีผลิตภัณฑ์ซ้ำกันเลยแล้วก็เราจะดูเรื่องความสะอาดนะครับของ ของร้านค้านะครับแล้วก็ดูการพูดจาพูดคุยมี แม่ค้าพ่อค้ามีอัธยาศัยที่ดีครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็ในส่วนในเขตเทศบาลนี้ก็สามารถ สนใจก็สามารถมา ติดต่อได้ครับทางเพจของกาดสวนภิรมย์ธารได้เลยครับ
ครับผมสำหรับปอก้าแมก้าคนไหนที่สนใจอยากจะมาสมัครนะครับก็สามารถตักเข้าไปในเพจได้เลยตรงนี้ในการสมัครนะครับมีค่าธรรมเนียมในการเข้าก่อนหรือว่ามีค่าบำรุงรักษาสถานที่อย่างก็ครับ
ก็ในส่วนของค่าบำรุงรักษาสถานที่นะครับจะมีค่าบริหารจัดการตลาดนะครับ
อืม
ต่อวันวันละหนึ่งร้อยสิบบาทครับเบื้องต้นตอนนี้ณขณะนี้
วัน วันละหนึ่งร้อยสิบบาท
ครับผมก็จะมีให้จะได้เต็นท์นะครับเต็นท์สีขาวสองคูณสองเมตรนะครับแล้วก็สามารถมีไฟส่องสว่างได้สองดวงนะครับแล้วก็พร้อมค่าเก็บขยะด้วยอันนี้ราคานี้รวมแล้วครับในส่วนของ ร้านค้าไหนที่มีเต็นท์มาเองเนี่ยครับสามารถมีเต็นท์สีขาวสองคูณสองเมตรเราก็จะ ลด ค่าบริหารจัดการไปยี่สิบบาทก็เหลือเก้าสิบบาทครับ
อืม ครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับจ่ายหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยได้ตึงเต็นท์ได้ตึงโต๊ะเลยนะครับกับ เพียงแค่ยกสินค้าของท่านอะมาวางขายต่ออันเลยนะครับประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของการหน้าสวนภิรมย์ธารนะครับในอนาคตทางคุณประกิตนะครับมีภาพในอนาคตว่าอยากจะหันกาดที่เนี้ยเป็นจะไดพ้องครับ
ก็คาดหวังไว้นะครับว่า อยากให้เป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งในวันจันทร์อังคารนะครับถ้านักท่องเที่ยวหรือชาวลำปางอะครับ ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนข้าวเย็นๆมาก็ขอให้นึกถึงกาดสวนภิรมย์ธารทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลาห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม ก็อยากอยากอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
ครับผมนี่ครับก็คือการหน้าสวนภิรมย์ธารนะครับกาตีถือได้ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดลำปางของเราแล้วนะครับทุกคนก็สามารถมาแอ่วกันได้ทุกวันจันทร์อังคารนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเนาะก็สามารถมาแอ่วกันได้สำหรับวันนี้รายการห้าแยกVarietyของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ต้องขอบคุณคุณประกิตมากๆเลยครับผัมขอบคุณครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร บ สวัสดีครับ